พระเจ้าอยู่หัว พระราชินี ทรงสร้างความดี เพื่อประชาชน พระองค์สละ ความสุขส่วนตน เด็กๆทุกคน น้อมเกล้าสดุดี สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูเพชรคนสวยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยวันแม่นะคะ วันนี้คุณครูมี งานประดิษฐ์มาให้เด็กๆทำด้วยแต่ก่อนที่เด็กๆจะไปทำงานประดิษฐ์สวยๆนะคะเพื่อมอบให้กับคุณแม่ในวันแม่วันนี้คุณครูก็มีคำคล้องจองนะคะซึ่งชื่อว่าแม่แม่ทั่วไปนะคะมาให้เด็กๆได้ฝึกนะคะเดี๋ยวเด็กๆฟังคุณครูก่อนนะคะอ่ะพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะ คำคล้องจอง แม่แม่ทั่วไป แม่แม่ทั่วไป แม่นกแม่ไก่ มีใจเดียวกัน รักลูกทุกคน ตลอดจนแม่ฉัน รักลูกทั้งนั้นป้องกันทุกภัย แม่จ๋าแม่จ๋า ตั้งหน้าตั้งตา หาข้าวของให้ ให้นมให้น้ำ แม่ทำทั่วไป เพราะความรักใคร่ น้ำใจแม่ดี ให้กินให้นอนแม่กกแม่สอนให้เล่นเต็มที่ หาใครรักเท่าแม่เราไม่มี ความรักอย่างนี้เป็นสีลูกเอ่ย เป็นไงคะเด็กๆทันไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆไม่ทัน เด็กๆเปิดคลิปดูอีกครั้งนะคะ เพราะว่าวันนี้ นอกจากคุณครูจะมีคำคล้องจองนะคะคุณครูยังมีงานกิจกรรมประดิษฐ์ดอกไม้สวยๆนะคะเพื่อมอบให้กับแม่ในวันแม่ นะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะมาทำดอกไม้แสนสวยนะคะวันนี้มอบให้กับแม่ เด็กๆรู้ไหมเอ่ยสัญลักษณ์ดอกไม้ในวันแม่คือดอกอะไรคะ ใช่แล้วค่ะดอกมะลินะคะเปรียบเหมือนความรักอันบริสุทธิ์ของแม่นะคะที่มีต่อลูกนะคะฉะนั้นวันนี้เรามาทำดอกไม้สวยๆนะคะเพื่อที่จะนำไปมอบให้กับแม่นะคะไปกราบแม่นะคะขอบคุณที่คุณแม่เลี้ยงดูเรามานะคะ พร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเรามาดูวัสดุที่เราจะใช้ก่อนนะคะ อ่าตอนนี้ เด็กๆคุณครูได้เตรียมวัสดุให้เด็กๆเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆหยิบมาเลยนะคะนะคะตัวนี้นะคะด้านนี้จะเป็นกลมๆนะคะแต่พอเด็กๆพลิกกลับมาด้านหลังตรงนี้นะคะคุณครูได้ทำลวดลายไว้ให้แล้วนะคะแต่เด็กๆยังเล็กอยู่นะคะยังใช้กรรไกรนะคะกล้ามเนื้อมือของเด็กๆนะคะยังไม่แข็งแรงพอส่วนนี้ให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ อันแรกคือตัวนี้นะคะอันที่สองคือ ไม้ไอติมนะคะอันนี้คือไม้ไอติมเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นก้านดอกไม้นะคะอันที่สามคือ กาวนะคะกาวเสร็จแล้วอ่าแล้วก็มีสำลีนะคะสำหรับกระดาษคุณครูลืมนิดนึงจะมีชิ้นเล็กให้ด้วยนะคะชิ้นตรงนี้เป็นกลมๆนะคะแล้วก็จะเป็นอ่ารูปแบบนี้นะคะเด็กๆว่ารูปแบบนี้เหมือนอะไรเอ่ย เหมือนอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เหมือนใบไม้เดี๋ยวคุณครูจะเริ่มพาทำแล้วนะคะ อ้าว ตอนนี้นะคะเด็กๆก็ให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ ช่วย ตัดตามรอยที่คุณครูอาจเตรียมไว้ให้นะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้เด็กๆอาจจะฝึกใช้กรรไกรได้นะคะคุณครูได้เตรียมกรรไกรไว้ให้เด็กๆเรียบร้อยแล้วนะคะค่อยๆตัดไปนะคะแต่ถ้าใครยังตัดไม่ได้นะคะตอนนี้ ค่ะผู้ปกครองต้องช่วยนะคะแต่เด็กๆต้องระมัดระวังการใช้กรรไกรนะคะกรรไกรเป็นสิ่งที่มีคมนะคะมีอ่ามีทั้งคุณและโทษนะคะคุณก็คือเราเอามาใช้ในการทำงานแต่โทษก็คือถ้าเราใช้ไม่ระมัดระวังเป็นไงคะเด็กๆอ่าเราอาจจะเป็นไงคะได้รับบาดเจ็บนะคะเลือดออกเห็นไหมคะตอนนี้ตอนนี้เราได้เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นรูปอ่าดอกไม้นะคะเป็นรูปดอกไม้เสร็จแล้วให้เด็กๆหยิบนะคะอ่าแผ่นสีขาวกลมๆนี้นะคะที่คุณครูได้เตรียมไว้ให้เสร็จแล้วเด็กๆทากาวก่อนนะคะ ทากาวนะคะทากาวให้ทั่วๆนะคะเสร็จแล้วเด็กๆก็มาวางลงตรงกลาง นะคะเห็นไหมเอ่ยตอนนี้เป็นอะไรแล้วคะเป็นดอกไม้ แต่ยังขาดกิ่งกับก้านอ่ามาเพิ่มกิ่งเลยนะคะตรงนี้เด็กๆก็ใช้กาวนะคะเด็กๆก็ใช้กาวนะคะทาเสร็จแล้วใช้ไม้ไอติมนะคะติดลงอ่าติดลงตรงนี้ก็จะเป็นกิ่งนะคะ จับใบนิดนึงนะคะเด็กๆนิดนึงแล้วเด็กๆก็เงยขึ้นนะคะ วางไว้ก่อน นะคะต่อไปเราจะไปทำเกสรดอกไม้ นะคะ เกสรดอกไม้แสนสวยนะคะใช้กาวทาลงไปก่อนนะคะเด็กๆกาวนะคะเสร็จแล้วให้เด็กๆใช้สำลีนะคะสำลีเด็กๆใช้นิ้วนี่เห็นไหมคะดึงดึงออกให้เป็นฟูๆนิดนึงนะคะเสร็จแล้วเด็กๆก็มาวางลงนะคะ มามาวางลงตรงส่วนกลางที่เราได้ทากาวไว้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ อ่าเริ่มเป็นดอกไม้แสนสวยแล้วนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆอ่าส่วนนี้นะคะ ส่วนนี้เป็น ใบที่คุณครูเตรียมไว้ให้เด็กๆก็ทากาวนะคะ ทากาวใส่อ่าด้าน ด้านล่างนะคะส่วนที่ไม่ใช่สีเขียวเด็กๆก็มาแปะ ที่ก้านอ่าที่ก้านไม้ไอติมนะคะแล้วก็หยิบมาอีกใบหนึ่งนะคะทาลงไป เสร็จแล้วเด็กๆก็ติดลงไปอีก นะคะ เด็กๆก็จะได้ดอกไม้แสนสวยเห็นไหมคะอ่าดอกไม้แสนสวยที่เราจะเตรียมไว้ให้คุณแม่แล้วนะคะ เป็นไงมั่งคะเด็กๆทำได้ไหมเอ่ย แต่ถ้าเด็กๆทำตามคุณครูไม่ทันนะคะเด็กๆก็สามารถที่จะเปิดคลิปวิดีโอดูอีกหลายๆรอบก็ได้นะคะเด็กๆจะได้ทำดอกไม้สวยๆให้คุณแม่นะคะในวันแม่นะคะแล้วก็นำไปกราบคุณแม่นะคะเหมือนที่คุณครูบอกกราบขอบพระคุณที่คุณแม่คลอดเรามาดูแลเรามาจนเราเติบโตนะคะเป็นเด็กที่มีสุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กดีนะคะก่อนจากกันวันนี้นะคะคุณครูก็มีเพลงเพราะๆนะคะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับความรักของลูกนะคะที่มีต่อแม่นะคะคุณครูก็อยากฝากให้เด็กๆฟังนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะรักแม่มากๆแล้วเด็กๆตอบแทนคุณแม่ได้โดยการเป็นเด็กดีแล้วก็ตั้งใจเรียนนะคะไว้พบกันโอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง รักเจ้าจึงปลูกรักลูกแม่ยอมห่วงใย ไม่อยากจากไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเราใกล้กันให้ดวงตา ใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มลักลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตา ใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็นความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่นจากอกให้ลูกดื่มกิน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน